ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับไมครับเดนล็อกนะครับคลิปที่สิบห้านะฮะ
วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับไมครับเน็ตล็อกกันครับ ครับ
<laughs> ถามจริงทำไมมันต้องล่อเลียนเสียง
<laughs> ไม่รู้
<laughs> มันเกนะ โอเคนะสำหรับวันนี้นะฮะ
มา
เราก็จะมาบุกเหมืองกันนะ หลังจากที่คลิปที่แล้วได้สอนเรื่องบันไดไปนะ
เราได้เย็ดเราได้เย็ดเป็ดแข่ง
เอ้ยไม่ใช่บันไดดิลิฟต์น้ำไปนะ
บันด้วยมันอยู่บันด้วย
บันดวยบันดวยนะ นี่นะ นี่ก็คือซุปเปอร์บิวคุงตามที่ขอมากันนะ
หลังจากหายตูดกันมานานเอ้ย
หายตูด
ไปได้แล้วกูเตรียมไม้ไปสี่ชุดตัวนี้
เดี๋ยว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 ไม่เอาที่ขุดไปเหรอ
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ขอเตรียมก่อน
มิมเอาที่ขุดเหล็กไปนะ
โอเคได้เอ้ยเดี๋ยวที่ขุดเหล็ก
เพราะเห็นมันอยู่ในเชสอะ
เดี๋ยวเหล็กอ๋อเฮ้ยเหล็กมีสามอันก้อนพอดีเลยอะโอ้ยอยากคราฟอยู่แล้วอ้าว
เห็นมันอยู่ในเชส กะจูกะจูดำดำดำ
โทษทีนะโมบิติดติดโมบิเซนนะ
จูดำดำเปิดมอนยังเอ่ยเปิดมอนยังเอ่ย
เอ้ยยังเลยนะ ขออภัยนะฮะท่านผู้ชมนะ
ท่านผู้ช่วยเรือเรือ
แย่ หื่นปะ
ท่านผู้ช่วยทุกท่านเอ่ย
ฮะทำมึงช่วยอู้สุดยอด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ใครจะเตรียมไม้ไปมึงใช่ไหมโอเค
กูเตรียมมาไปยังที่ไปไม่ได้ตอนนี้เพราะอะไรรู้ไหม
มืด
หมูเข้าบ้าน
ใช่เหรอ เอ้ย จริงดิหมูเข้าบ้านเหรอ
หมูมันเข้าทางรั้ว
อ้าวตายแล้ว
เตรียมอาหารไงเออใช่
โอเคนะ ขอเปิดนี่กันนะคะ มอนขนมปังเรามีเต็มตู้เลยอะ
เออว่ะ
ขนมขนมปวยหัวปังอะ
ขนมกล้วยหัว
เฮ้ยเอาหยิบไปคนละชุดละกัน
หยิบมาให้ด้วยดิ
นี่ไง ได้ได้ได้ เอาคนละชุดพอเนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบ ไม่
เอาไปคนละสิบชุด
ไม่ต้องเอาสรรหาไปแบบเป็นสิบสิบชุดไม่เอานะเฮ้ย เอาหกสิบสี่ของมึงอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงครับท่านผู้ชมหมูตัวนี้นะคะ เป็นหมูผู้โด่งดังฟุกเข้าบ้านเรามานะโอเค
ให้มันเข้ามาให้มันอยู่ในบ้าน
ตอนนี้นะคะมีผู้เข้าชมบ้านเรานะ
โยนมาโยนมาโยนมา
มีผู้ชมเข้าบ้านเรามีม้า
โยนมาโยนมา
มีแกะ มีมีหมูนะ
แม่งมองไม่เห็นขนมปังเลยเนี่ย
นี่นี่
แม่งบังไอ้เหี้ย
นี่เขาเรียกว่าดอกไม้ขั้นเทพบ้านขั้นเทพเว้ยมองสิ่งของไม่เห็น
ไป ไปหาเหมือง
ไปหาเหมืองกันดีอ่ะ
ไปหาหมูหัวเขื่อน
เฮ้ยเราเอาท็อตไปยัง
เอามาแล้ว
โอเค
เอาทั้งโค้เอามาทั้งไม้เดี๋ยวค่อยถ้าเกิดว่าหาไม่เจอก็ไปบุกในถ้ำมาแล้วก็เอา
อืม แล้วก็มึงเอากล่องคราฟมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เอามา
แต่ว่าคราฟได้นี่
เดี๋ยวเอาไม้มา เอาไม้มาสองชุดน่าจะครับได้อยู่มั้ง
เออ พี่ไม่แน่ใจนะว่าอยู่ตรงไหน
กระ ชู กระจิ้มจิ้มดำ
จิ้ม กูว่าละจิ้ม อันนึงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องมา
ตีแม่งเลย
เอ้ย เดี๋ยวไว้วันไหนเราไปหาม้ามาขี่เล่นดีกว่าแม่ง
อือหือขนมปังนี่มันแซ่บอีหลีจริงๆ
โห พูดแม่งเหมือนอามาอู้ยขนมปังที่แซ่บหลีจริงๆอร่อย
แต่มึงจะต้องหานั่นก่อนนะ หาอานม้า
อะไร เออ ใช่เราต้อง
อานม้าต้องตกเอาอ่ะมันมันมันไม่มันไม่ได้ง่ายๆแถวนี้
อันม้าเรามีนะ เรามีหนึ่งอัน จำได้ว่าเราเคยเจอมั้ง ไม่รู้ดิ
เจอจาก เป่า
อยู่ไหนเนี่ยอ๋อโอเคอยู่นี่
เป่าซอมบี้
จะหาตรงไหนดีอ่ะ
เรามีข้าวแล้วก็เทมันได้เลยนี่
อือฮึ เฮ้ย เดี๋ยว เราไม่ต่อบล็อกกันสักหน่อยเหรอเพื่อน เดี๋ยวจะหาไม่เจอ
จะบล็อกอะไร
บ้านอะไม่รู้ดิ จำด้วยแล้วกันว่าเรามาทางไหนเนี่ยไม่งั้น
ไม่จำ
โอเคไม่จำก็ขอโชคดีหลงแล้ว
ไม่หลงหรอก
หลงนั่นมันชื่อหมากูไม่ใช่ นั่นชื่อหมาพื้นบ้านไม่รู้ดิ
เต้าหลง
เต้าหลงเต้าหลงหงไข่
แสดงว่าเต้านมจากผู้หญิงนี่เดินเดินผิดทาง
ใช่แล้ว
หลง
โอ้โห
กูไต่เขาเก่งกว่ามึงอีกเนาะ
เอ้ยโอ้โหข้ายกย่องท่านท่านเป็นผู้รู้
แล้วจะไปทางไหนต่อทำไม
เอ้ยพี่เจอแล้วต้องอยู่น่าจะบนเขาบางบนเขาส่วนใหญ่เห็นมึงมึงเคยเห็นไหมแม่งแม่งจะเยอะเว้ย
แอนเดอร์
อันนาอันนาอันนาอันเอ้ย
เฮ้ยอย่าตีอย่าตี
โอเคโทษโทษโทษ
กระเด็นเลย
นี่ได้แล้วเว้ย
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเบสวอลนี่ก็จะมาเร็วๆนี้นะครับ
ครับใช่ฮะ bed war นะฮะ bed war แปลว่าอะไร
แปลว่าสงครามกระทืบเตียง
ใช่ฮะ
นะครับก็คือแบบ
war แปลว่าสงครามนะ bed แปลว่าเตียงเพราะฉะนั้นมันก็คือสงครามเตียงและ sky war มันเป็นยังไงฮะ sky war ก็คือสงครามท้องฟ้านั่นเองนะฮะ
ท้องฟ้าครับ
ท้องฟ้าสงครามหรือสงครามท้องฟ้าก็เรื่องของมึงแหละ
ท้องท้องจุ๋ย
ก็เรื่องของท่านผู้ชมแล้วกันนะ
กระจุยสงคราม
ดูสงครามนี่คือ
เอ้ยนั่นมันสมุดสงคราม
ไม่นะมันเรียกว่า dick war ไม่ใช่ dick war dick war D I C K นะฮะไป
สงครามกระจุย
search ดูได้นะแปลว่าอะไรนะเดี๋ยวก็รู้เองแหละฮะ
สงครามกระจุย
ผมเคย search ว้าวถ้ำมีสวยงาม
มีปะ
ไม่รู้ดิมีโคด้วย ได้ได้ได้
สงครามกระจุย
โอ้โห
เปลี่ยนจากวิ่งเป็นเดินดีกว่ากูคิดว่า
เขาไม่ หิวอ่ะ
กูหิว
เอ้ยหรือว่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
กูเจอทำกูเจอฟักทองด้วย
จริงดิ
อ่า
ไหนดูดิ
เนี่ยฟักอยู่มีอันเดียว
เอ้ยไปเอามาก่อนเราไม่มีนี่นา
เอามาปลูกดีกว่านะเนาะ
เนอะนะ
เนาะ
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 ไว้วันไหนคุณจะได้สวมหัวเป็นแจ็คอเลนเทนจะได้แม่งเป็นพวกเดียวกันเว้ยเป็นสมาคมขั้นเทพ
อ่า แล้วแล้วแล้วเจอซอมบี้ซอมบี้ไม่ขิด
แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือมืด
มึงจะไปยังไงอ่ะ เออชิบหายแล้ว
เฮ้ยตรงนี้เป็นน้ำเน่าน้ำเน่าโนโนที่มันไปทาง
น้ำเด้า
ที่ไปทางบ้านแม่มดอ่ะ
ลองไปหากันดูไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ว่าไปตกไม่มดเล่นกัน
ตกแม่มดเล่นแม่มดมันคงไม่ใจเย็นนะนะ
แล้วมึงเอาไอ้นั่นมายังอ่ะ
fuck เหรอ
ฟัก
fuck
ทอง
ทองเป็นยังไง fuck
วุ้ยไปตบแม่มดเล่นใช่ไหม
ทอง
<laughs>
ก็เรื่องของมึงกูไม่เกี่ยวเพราะมันมันจะไม่สนใจกูแต่มันจะสนใจมึงโอ้ใครวะเนี่ย ก็ก่อนที่มาตกหำคอได้
เฮ้ยมีสองอันเว้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บอกใครวะเนี่ยกล้ามาบุกอาสมของข้า
เฮ้ยสมาคมเว้ยเอาสมาคมไป
เอามาอันหนึ่งมึงใส่ก่อนเลย
ไหนอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
แม่งจะเดินยาก <laughs> ตกเขา
เออเดินแล้วแม่งจะตกเขาแม่งจะมองอ่ะ
เอามาเลยมามา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวโยนให้
อืม
โลเลลูยาแม่งเหมือนแม่งเหมือนเนี่ย
แจ็คออเรนจ์
เออแจ็คออเรนเทน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เฮ้ย
เอ้ย
fuck you
โทษที มันติดโมบิเซนอะ อึ๊บนี่นะฮะนี่ก็คือสมาคมนะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
แต่แม่งอ้าวไอเหี้ยอีกแล้ว
อ้าวกูไม่ได้ ไอ้เหี้ยนี่เอาของกูไป
เอาไป
กระโดดเตะแม่งเลย
โอ้ยเจอ creeper ถอดหมวกด่วน
เราพวกเดียวกัน
ถอดหมวกก่อน
อ้า
มึงไม่ถอดหมวกเดี๋ยวมึงก็รู้เรื่องอ่ะ
เลลูยากูมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เออ นั่นดิ
มันมืดอ่ะอย่าใส่หมวกเลย
เออใส่
มันมืด
น่ะ เพื่อนมึง เพื่อนเก่ามึงมาแล้ว
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนไม่ได้เจอกันนานเลย
แต่มันหันมาทางกูอะ
หำยังใหญ่อยู่ไหม รู้สึกว่าหำน่าจะเขียวๆนะ
เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
creeper ต้องให้กูจัดการอย่า
อา
เฮ้ย มันสนใจมึงอะ
เลลูยา <laughs> สนุกว่ะ
โอ้ อย่างน้อยก็มีเนื้อซอมบี้ประทังชีวิตนะฮะท่านผู้ชม
สนุกว่ะให้ creeper บินตูดเล่น
<laughs>
เฮ้ยเพื่อนกู
เย้ ตายแล้วนะ
กลับกลับบ้าน
ตอนนี้เราก็มีเนื้อเออกูว่าตอนนี้กลับบ้านเนี่ยเนอะไม่ปลอด
กลับกลับบ้าน กูหาทางกลับบ้านไม่เจอ
มานี่ตามมา น่าจะอยู่ทางเนี้ย
เอา
โอ้โห มีตูด spider มาด้วยนะ อยู่ตรงนู่นนะฮะ เราไปชมกันได้นะ อู้ตูดสวยงามจังเลยสอนกูหน่อยสิเพื่อน
อาเลจูยาอาเลจูยา
นี่อะไรกัน
ไม่มีแล้วคือตอนเนี้ยทางกลับบ้านอาหารไม่เจอแล้ว
นี่ไงเนี่ย ลงเขานะมึงไม่เคยเห็นเหรอ
ใช่เหรอ
เออ ลงเหาอะ
ใช่เหรอ
ลงเหาอะ กูไปละ
เขา
เหาใหญ่ใหญ่ยาวยาว
อันนั้นมันเขาใหญ่
ไข่ยาวๆ โอ้ย ไม่ใช่แล้ว
ชิบหายแล้ว
ไม่เจออะไรแต่เจอเหมือง
ชิบหายแล้วบ้านหายมันลงเหมืองนี้แม่งเลย โอเคนะ
มันไส้เนาะ แต่กูเจอ
ลงเลย
จะลงเลยใช่ไหม
เฮ้ยอยู่ไหน
นี่กูลงละ
ไอเห็ด
ลงด้วยลงด้วย
ไอเห็ด เดี๋ยวบ้านอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย บีม ปักไฟก่อน
กูไม่เอาไฟมา
โอ้โห ยอดมากเลย
เดี๋ยวกูต้องคราฟไฟก่อน
กูสวยละ แต่รู้เขาว่า โอ้โห บีม
โอ้ย ใครแม่งเป็นเกย์ไว้ตูดกู
เอ้ย นี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์
<laughs> กระดูกพังเลย <laughs> กระดูกแตกเลย
จะดูก
ยิงหำคนอื่นนะ
เหี้ย
หมันไส้ มึงมึงเสียทั้งตัวแต่มึงไม่เสียหำ
อุ้ย เจอเหล็กเจอเหล็ก
เจอเบกเหรอเจอเบก
เหล็กอยู่นี่
เจอบาเล็กบาเล็ก
อยู่นี่
ลงมาลงมา
ขุดเอา
ได้เลยฮะ ตันใช่ไหมครับ สุดยอดมากเลยฮะ บอกข่าวดีอะตัน
ไปอีกทางก่อน
สุดยอดมากเลยครับ เป้าหมายหา diamond เยี่ยมยอดนะ ผ่านไปได้ดีนะ
อ่าอุ้ยเหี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 ้ย
ทั้งลงบ้านทั้ง ลงบ้านทั้ง
เหี้ยเพื่อนเก่ากูมา มากับพร้อมโครงกระดูกจูหมาโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น
เพื่อนเก่าสอง โอ้โห โอโล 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 ตายแล้วฮะ โอ้โอ้โอ้ว่าไงครับพี่หมี
สองตัวรวดเลยมึงเอ้ย
แต่อย่างน้อยกูก็ฆ่าหมดแล้วกันปะ
กูไปละ
จะออกไปเตะความหำ
กลับบ้านเถอะ
แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใคร แป๊บนึงนะท่านผู้ชมผมขอ stop เกมก่อนนะ ชาร์จแบตก่อน กินแล้วมีพลังและอีไม้ลังลัง
ไรไม้ตูดดัง มีเห็ดครบ
ขอชาร์จแป๊บนึงนะฮะ บีมขอชาร์จหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วางวางไว้วางไว้
เฮ้ย
ไม่หายเราไม่หายเชื่อพี่
เชื่อแล้วมันก็เอาใส่ชาร์จเข้าไปอีก
ขอยืมแป๊บนึงดิ ไม่งั้นจะถ่ายคลิปไงอะ
คุย
กินแล้วมีพลังและอีม้อยลุงลัง ได้แล้วนะท่านผู้ชม เอ๊ะเดี๋ยวหนึ่งนะ เออตกลงต้องเล่นด้านนี้สุดยอดมากเลยฮะโอเคครับเราก็ไปกันต่อนะตกลงคุณอยู่ไหนเนี่ย
เดินตามท็อตมา
โอเคเยี่ยมมาก
นี่คือแสงแห่งเทพเจ้า
แสงแห่งเทพเจ้าของมึงเลยสิ หรือว่า เอ้ย เราเชื่อม้าเราต้องไปทางม้า
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงเชื่อม้าเหรอ ม้าบอกไอ้สัตว์กูคือม้าแม่มด
ม้า ม้าแม่มด ปล่อยยาพิษ จงกระเบนไม่ใช่ละ
ฮะ ม้ามีจงกระเบนด้วย
อะจุกกระเบน
จูกระเบน
<laughs> จูกระเบนไปนะจูเบนและจูมันก็หักโค้งนะ
จูปลากระเบน
จูปลากระเบนไม่ใช่แล้ว นะเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะหลงบ้านอีกต่างหากนะ
รู้สึกว่าเดินตามท็อตมา
หาแร่ธาตุมาไม่ได้อะไรเลยฮะหลงบ้านอีกต่างหากนะฮะ
เดินตามกูมารู้สึกว่าจะเจอบ้านละ
จริงดิ
รู้สึกว่าจะใช่ทางนี้มั้ง น่าจะประมาณนั้นเลย
กินแล้วมีพลังและอีหมอยหุงหัง
จูดัง
เดี๋ยวโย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 
อีเห็ดขมปิด
หลงบ้านนะคิดถึงบ้านหนูคิดถึง
รู้สึกว่านี่แม่งเป็นทางเดิมอะเนี่ย
เออก็ใช่ไงมึงอะวนอะ
เดิน
เดี๋ยว เฮ้ยบีมจะบอกเขาดีเอาไม่ใช่เมืองแต่เป็น
เดินกลับมาทางเดิมแล้วบอก
แต่เป็นหลุมแต่เป็นหลุมที่น่ารักฟุ้งฟิ้ง
จะเดินกลับมาทางเดิมด้วย
กูว่ากูว่าไปตรงนู้นดีกว่าจะดีมากเลย
จะเดินกลับมาทางเดิมทำไม
เอ้ยรักษาชีวิตได้ดีนะเพื่อนไม่งั้นเราอาจจะตายได้ขอโอเคนะเรา
แล้วทางกลับบ้านอยู่ไหนอะ
นั่นดิเอ้ยลองขึ้นบนภูเขาก่อน
หลงละไอเห็ด มึงพากูมามึงรับผิดชอบเลย
เอาแล้ว ก็มึง <laughs> อะไรล่ะก็กูสั่งให้มึงทำสัญลักษณ์แล้วอะ
กูไม่มีอะไรทั้งสิ้นที่จะทำสัญลักษณ์ได้
ทำสัญลักษณ์อาจารย์คงอะ
ไม่รู้
มึงไม่เคยเห็นหรอ
ไม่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 
คงใหญ่ด้วย
ไม่ไม่ไม่
ใหญ่แม่งเป็นเท่าเลย
เต้า
เออเป็นเต้ากูตกภาษาไทยมึงเข้าใจกูด้วย
กลับทางไหนดี
เออนั่นดิ <laughs> กินแล้วมีพลังเอ้ยกินก่อนแล้วมีจะมีพลังพลังในการหลงหลงมากกว่าขึ้น
กลับทางไหนดีอะ ปางหงปังหง ปิดมันเหรอ
บิดมอนอยู่ดิเอาแล้วจะให้มึงอยู่สภาพหลงแล้วมี monster อยู่ท่ามกลางสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เนี่ยนะ เออไม่แน่นะ spider ฉกตูดขึ้นมานี่จะหาให้แล้วตายปุ๊บ เย้เสียใจด้วย
ใช่ทางนั้นเหรอ
ไม่รู้ดิ
แล้วมึงจะไปทำหอกอะไร
มันอาจเป็นโชคชะตา
หรือว่ากระจูโดนขีด
เป็นฮัม กระจูโดนขวิดโอ้โหขวิดโดยหมูป่าแห่งแห่งทรพี
หมาปู่
หมาปู่เนี่ย
มันอาจเป็นควยของหมา ลูอากับจูลิคิตีดีตีไอ้เหี้ยบล็อกกับหัวกูอีก
อะไรพี่ไม่ได้กบอ้า
ห้อง ห้องตาย
หล่นเลยเนี่ยโจ
ไอ้เห็ดห้อง
มันอาจเป็น
ไอ้สัตว์พี่เน็ตแม่ง
อะไรล่ะ
ถ้าเอาตัวรอดได้แม่งหนีกู
เปล่าไม่ได้หนี
เนี่ยแล้วมึงก็บล็อกปิดไอ้เหี้ย
นี่ไงกูเจอบ้านแล้วจะเอาไหม
ไม่เอา
โอเคไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไร
เชี่ยแม่ง
นี่มันทางเดิม หรือหรือว่า
โอ๊ย
เอาช่วยไหมต้องให้ช่วยไหม
มึงอะแกล้งกู
เก่งบ้าอะไรล่ะ
เอาตัวรอดแล้วมึงก็หนีไอ้เหี้ย ไอ้เปรต
กินละ <laughs> เปรตกูไม่ได้ขอทานเลยนั่นทั้งไหน
ไอ้เปรต
โอเคได้ปะตอน ต้องดูตรงนี้ก่อนเหมือนเออเป็น
ปักไฟปักไฟเพื่อขยายอาณาเขตเพื่อให้รู้ว่า
ไข่ใหญ่
มึงหาบ้านเจอยังเนี่ย
เฮ้ยกูรู้ละรู้ว่ามันต้องมาทางนี้
รู้สึกว่า
ใช่ไหม น่ากูจำได้แต่แท่งเนี่ย
ทางเขา
เอ้ยบีมรูปร่างอะไรรูปร่างเหมือนอะไร
ยอมอ่ะ
<laughs> นี่ นี่หาเจอด้วยสัญลักษณ์
กล้าตกปะ
ฮะ
กล้าตกลงไปไหม คือมายืนบนแท่นนี้แล้วตกลงไป
มึงลองทำให้ดูให้กูดูก่อนแล้วมึงอาจจะพบคำตอบ
อ่ะแล้วกูไปเกิดที่บ้าน
แต่มึงก็ของก็หาย
อ่ะแล้วมึงก็เก็บ แต่กูไม่ได้กลับบ้าน
เฮ้ยเช้าแล้ว
เอออาจจะเจอก็ได้
เฮ้ยนี่มันป่าจังเกินป่ะไม่ใช่ป่ะ
เพราะมันเปล่าแล้ว
ใช่หรอ
มันเปล่าแล้ว
โอเคนะท่านผู้ชมผมขอแค่นี้ก่อนนะ
มานี่
หลงบ้านนะ นะแล้วเดี๋ยวพบกันในครั้งหน้านะสำหรับวันนี้นะขอบ๊ายบายและเดินทางโดยสวัสดิภาพนะขอให้เจอบ้านเร็วๆไวๆจุ๊ๆสวัสดีครับเย้ เป็นไรมากไหมเนี่ย
เป็นคน